สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2567 มานำเสนอครับ เรื่องของคนรวยฉิบหาย เรื่องนี้ต้องขยาย คือเรื่องที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแผลบๆนักโทษไว้วานซืนว่า ทักษิณเคยชำระหนี้ IMF ในยุควิกฤตต้มยำกุ้งได้ก่อนเวลา ซึ่งถือเป็นผลงานที่จับต้องได้ ประสบการณ์เหล่านี้ถือเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้และนำมาปรับใช้ ประเด็นชำระหนี้ IMF แฟนๆบอกรู้แล้ว ชวนเช็ดไว้ให้ทักษิณมาเลียกิน ฉะนั้นก็ไปถึงต้มยำกุ้ง สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายก เมื่อปี 2540 ที่ต้องลดค่าเงินบาทพินาศทั้งประเทศกันเลย ขณะนั้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นรองนายก นายธนงพิทยะเป็นรัฐมนตรีคลัง นายโภคินพลกุลเป็นรัฐมนตรีสำนักนายก อะไรคือผลงานจับต้องได้ของทักษิณตามที่นายสุริยะอวยก็มาดูกัน นายสุเทพเทือกสุบรรณสสประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นฝ่ายค้านขณะนั้น อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกชวลิตในสภา โดยตั้งข้อสงสัยถึงวันประชุมลดค่าเงินบาท ในวันที่ 29 มิถุนายน 2540 ว่า พลเอกชวลิตได้ให้บุคคลอื่น คือนายโภคินพลกุลเข้าร่วมประชุมด้วย ถือเป็นการไม่เหมาะสม เนื่องจากนายโภคินมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายก ไม่มีหน้าที่รับผิดชอบค่าเงินบาท สงสัยนายโภคินนำความลับในที่ประชุม ไปบอกพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและหาประโยชน์กับการลดค่าเงินบาท โภคินฟ้องกำนันสุเทพเรียกค่าเสียหาย 4,000 ล้านบาท สู้คดีกันนาน 11 ปี จำเลยกำนันสุเทพแพ้ในศาลชั้นต้น ยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับยกฟ้องกำนันสุเทพ โจทก์นายโภคินฎีกาคัดค้านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาวินิจฉัยแล้วพิพากษาอย่างไรโปรดอ่าน โจทก์เบิกความว่าคำอภิปรายจำเลยที่หนึ่งพาดพิงโจทก์ว่า โจทก์ทราบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาทในวันที่ 29 มิถุนายน 40 โจทก์นำข้อมูลไปบอกดร.ทักษิณชินวัตร ทำให้ดร.ทักษิณอาศัยข้อมูลที่ได้ทราบจากโจทก์ไปทำการซื้อขายเงินตราในระยะเวลา 2 วัน ได้กำไร 4,000 ล้านบาทถึง 5,000 ล้านบาท ทำให้ประชาชนน้ำตาไหลและพรรคพวกของโจทก์ได้ประโยชน์ เป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมจรรยา โดยสรุป จำเลยที่ 1 กล่าวว่าโจทก์ร่วมกันหาประโยชน์กับดร.ทักษิณเกี่ยวกับข้อมูลที่จะเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาททำให้บ้านเมืองเสียหาย ต่อมาหนังสือพิมพ์หลายฉบับได้ลงข่าวและข้อความว่า โจทก์ทำกำไรเรื่องค่าเงินบาท ซึ่งข้อความที่จำเลยอภิปรายนั้นเป็นความเท็จ โจทก์ไม่ทราบในวันที่ 29 มิถุนายน 40 จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาท โจทก์ไม่เคยติดต่อกับพันตำรวจโททักษิณ ไม่เคยร่วมมือกับพันตำรวจโททักษิณและบุคคลอื่นใดแสวงหาประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าว ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย นายสุเทพจำเลยที่ 1นำสืบต่อสู้ว่า ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกชวลิตจำเลยที่ 1ได้อภิปรายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงลดค่าเงินบาท โดยก่อนวันที่อภิปราย ได้มีสื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์ทำนองที่ว่า ความลับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาทรั่วไหลไปสู่นักธุรกิจก่อนแล้ว พลเอกชวลิตยืนยันว่า เรื่องนี้ได้ทำเป็นความลับมีผู้รู้เพียง3คนเท่านั้น คือพลเอกชวลิตนายธนงพิทยะซึ่งขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายเริงชัยมรกานนท์ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เหตุที่จำเลยอภิปราย เนื่องจากได้รับทราบข้อมูลจากนายภูสนะปรีมาโนชและนายไพโรจน์เปี่ยมพงสารซึ่งเป็นเพื่อนของโจทก์ ทั้งได้รับทราบจากนายเริงชัยว่า ในวันที่ 29 มิถุนายน 40 ไม่ได้มีบุคคลเพียง3คนดังกล่าวแต่โจทก์คือนายโภคินได้ร่วมประชุมด้วย ซึ่งในการอภิปรายของจำเลย ไม่เคยอภิปรายยืนยันว่าโจทก์ทุจริต แต่อภิปรายโดยตั้งข้อสงสัยในพฤติการของโจทก์ว่า โจทก์จะนำความลับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาทไปบอกพันตำรวจโททักษิณ ซึ่งเป็นการทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ตามหน้าที่ของสสและเป็นการติชมโดยสุจริต ส่วนการเบิกความของโจทก์คือนายโภคินยืนยันว่า โจทก์ไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาท โจทก์ไม่เคยบอกพันตำรวจโททักษิณเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาท โจทก์ไม่เคยร่วมมือกับพันตำรวจโททักษิณหรือบุคคลอื่นใดในการแสวงหาประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงระบบอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาท การอภิปรายของจำเลยเป็นเท็จทั้งหมดนั้น ในการสืบพยานกลับได้ความจากนายเริงชัยมรกานนท์พยานโจทก์เองว่า เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 40 นายเริงชัยกับนายธนงได้เข้าพบพลเอกชวลิตที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการลดค่าเงินบาท โจทก์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกนั่งอยู่ด้วย นายธนงพูดขึ้นว่า ที่มาพบก็เนื่องจากจะปรึกษาหารือเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการลดค่าเงินบาท พยานคือนายเริงชัยจึงพูดขึ้นว่า เรื่องนี้จะนำมาพูดในขณะนี้สมควรหรือไม่ เนื่องจากมีโจทก์คือนายโภคินอยู่ด้วย นายกรัฐมนตรีก็พูดขึ้นว่า ไม่เป็นไร ให้โจทก์อยู่ด้วยได้และรับทราบได้ นอกจากนี้นายธนงพยานโจทก์อีกปากหนึ่งก็ให้การว่า ได้เข้าพบนายกพร้อมกับนายเริงชัยและโจทก์ได้เข้าร่วมประชุมด้วย คำเบิกความของพยานโจทก์ทั้งสองปากดังกล่าวแตกต่างกับคำเบิกความของโจทก์โดยสิ้นเชิง ศาลฟังโจทก์และจำเลยนำสืบต่อสู้ ข้อเท็จจริงฟังได้ว่า วันที่ 29 มิถุนายน 40 ขณะที่พลเอกชวลิตนายธนงและนายเริงชัยร่วมประชุมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงระบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาท โจทก์ได้ร่วมประชุมอยู่ด้วย นอกจากนี้นายเริงชัยยังเบิกความตอบทนายจำเลยที่ 1 ที่ถามค้านว่า ตามประเพณีปฏิบัติเกี่ยวกับการลดค่าเงินบาทจะรู้กันเพียง 3 คนเท่านั้น คือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายกรัฐมนตรี เหตุที่เป็นความลับ เนื่องจากหากบุคคลภายนอกซึ่งไม่เกี่ยวข้องล่วงรู้ จะนำไปหาประโยชน์โดยแสวงหากำไร พยานจึงท้วงติงนายกว่า ควรจะพูดเรื่องลดค่าเงินบาทในขณะนั้นหรือไม่ เพราะมีโจทก์อยู่ด้วย เนื่องจากโจทก์ไม่เกี่ยวข้อง ดังนี้จึงเห็นว่าการที่จำเลยที่ 1 อภิปรายในสภาว่า โจทก์ซึ่งไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง และไม่สมควรจะไปนั่งอยู่ด้วยในการประชุมตัดสินใจของนายก รัฐมนตรีคลัง และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ที่จะให้ค่าเงินลอยตัวนั้น ไม่ใช่ข้อความอันเป็นเท็จหรือฝ่าฝืนต่อความจริง คำฟ้องของโจทก์ในส่วนนี้ต่างหากที่ฝ่าฝืนต่อความจริง ส่วนประเด็นที่จำเลยที่ 1 อภิปรายต่อว่า จำเลยสงสัยว่าโจทก์เป็นคนบอกความลับเรื่องนี้แก่ดร.ทักษิณนั้น ศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เห็นว่า จำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นสสและมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลพลเอกชวลิตได้ตามรัฐธรรมนูญ 2534 มาตรา 148 ถึงมาตรา 150 ส่วนโจทก์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกในรัฐบาลพลเอกชวลิต เป็นบุคคลที่ต้องรับการตรวจสอบจากสส การที่จำเลยที่ 1 ซึ่งได้รับมอบหมายจากพรรคประชาธิปัตย์ให้ร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกชวลิตเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ และการกระทำของพลเอกชวลิตที่ยอมให้โจทก์ร่วมรับรู้ถึงการปรึกษาหารือและตัดสินใจเปลี่ยนแปลงระบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทอันเป็นเรื่องความลับที่สุด ซึ่งเกี่ยวกับประโยชน์และส่วนได้เสียของประเทศและประชาชนจำนวนมากเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 40 ก่อนวันประกาศเปลี่ยนแปลงระบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 40 ถึง 3 วัน ทั้งๆที่โจทก์ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหรือควรรับรู้ถึงการปรึกษาหารือและการตัดสินใจในครั้งนี้เลย และหลังจากนั้นยังยืนยันในที่สาธารณะต่อสื่อมวลชนมาโดยตลอดว่ามีผู้รู้ถึงการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงระบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเพียง 3 คนเท่านั้น คือตัวพลเอกชวลิตยงใจยุทธ นายธนงพิทยะ และนายเริงชัยมรกานนท์เป็นข้อพิรุธสำคัญ นอกจากศาลฎีกาจะมีความเห็นต่อข้อพิรุธข้างต้นแล้ว มติที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกายังมีความเห็นว่า ประกอบกับพันตำรวจโททักษิณซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจการค้ารายใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบเสียหายรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทอย่างผู้ประกอบธุรกิจการค้าใหญ่รายอื่นที่มีหนี้สินเป็นเงินตราต่างประเทศที่ต่างประสบความเสียหายอย่างรุนแรง ดังนี้ย่อมเป็นมูลเหตุเพียงพอที่จะทำให้จำเลยที่ 1 ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตั้งข้อสงสัยโจทก์ได้ มติที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกายังเห็นว่าจำเลยที่ 1 เพียงแต่ตั้งข้อสงสัยว่าโจทก์เป็นผู้นำเอาความลับที่สุดดังกล่าวที่รู้มาโดยไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและไม่ควรจะรู้ไปบอกพันตำรวจโททักษิณไม่ได้เป็นการยืนยันข้อเท็จจริง การตั้งข้อสงสัยของจำเลยที่ 1 จึงมีมูลเหตุเพียงพอที่จะให้ตั้งข้อสงสัยเช่นนั้นได้ไม่ได้ตั้งข้อสงสัยอย่างเลื่อนลอยอันจะทำให้เห็นถึงเจตนาร้ายของจำเลยที่ 1 ที่จงใจฉวยโอกาสในระหว่างปฏิบัติหน้าที่สสฝ่ายค้านให้ร้ายแก่โจทก์โดยปราศจากเหตุอันควร การอภิปรายของจำเลยที่1ที่พาดพิงถึงโจทก์นั้น ยังอยู่ในขอบเขตของการปฏิบัติหน้าที่สสฝ่ายค้านในการตรวจสอบการทำงานของพลเอกชวลิต เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน อันเป็นวิสัยที่พึงกระทำ คำอภิปรายของจำเลยที่1ไม่ได้เป็นการกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันเป็นการฝ่าฝืนต่อความจริง จึงไม่เป็นการละเมิดต่อโจทก์ ที่ศาลอุทธรณ์พิจารณายกฟ้องศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผล ฎีกาข้อนี้ของโจทก์ฟังไม่ขึ้น จึงไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยฎีกาข้ออื่นของโจทก์อีกต่อไป ครับ ศาลฎีกาเห็นพ้องตามศาลอุทธรณ์คือยกฟ้องกำนันสุเทพ นี่ไง ผลงานจับต้องได้ของทักษิณในยุควิกฤตต้มยำกุ้ง ที่นายสุริยะชื่นชมว่าพวกเขาควรเรียนรู้เพื่อนำไปปรับใช้ ต้มยำกุ้งเจ๊งกันทั้งประเทศ แต่ธุรกิจทักษิณคนเดียวกลับรวยชิบหาย คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ